เขาอะ รักคุณ และรักคุณคนเดียวด้วย ทำไมเราถึงบอกว่าเขารักคุณคนเดียว เพราะว่าจบเพื่ออยู่คนเดียว แต่ก็อยู่ในวังวนของความรู้สึก เริ่มต้นกับคนใหม่ไม่ได้ อยากเริ่มต้นกับคุณ แต่ก็รู้สึกว่าไม่เหมาะสมกัน อยากจะไป อยากจะ move on ก็ move on ไม่ได้ ก็วนว่าอยากคืนดีกับคุณ แล้วมันก็ต้องเป็นแค่คุณคนเดียวนะคะ คนอื่นก็ไม่เหมือนคุณ มีความสุข กับใครก็ไม่เหมือนคุณ แม้ว่าความสัมพันธ์นี้ จะเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อย เป็นความสัมพันธ์ที่ฟาดฟัน แต่มันก็ชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองมาตลอดว่า มันเป็นความเหนื่อยที่มีความสุขนะ แล้วคุณคือ number one คนเดียวจริงๆ เพราะว่าพลังเลขหนึ่งเยอะมาก นะคะ และอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ ชีวิตที่ไม่มีคุณ เขาก็ไม่สนใจใครเลยนะ ตั้งแต่เลิกลาจบจากคุณก็อยู่คนเดียวนะคะ แม้ว่าอยากเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น แต่ก็ต้องยอมรับความจริง ว่า เขาเองอะค่ะ ไม่เหมาะสมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใคร เพราะว่า อยู่ในวังวน ของความรักที่มีให้คุณ และก็อาจจะเลือกคนอื่นๆไม่ได้นะคะ รวมถึงก็ยังเลือกคุณไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่าคุณกับเขายังไม่ได้ดีกันนะคะ ต้องดีกันก่อนนะคะ ต้องไปดีกันก่อนถึงจะ อืม ถึงความรักอะค่ะ ถึงจะเริ่มต้นใหม่ได้ คือเขาก็ยอมรับความจริงนะ ว่าเขาก็มีแค่คุณในใจคนเดียว แม้ความสัมพันธ์มันจะดูยากลำบาก แม้ความสัมพันธ์มันจะดูเหนื่อย เหนื่อยแบบเหนื่อยจริงๆ แต่ความสุขมันก็มากกว่า ถ้าไม่มีคุณอยู่คนเดียวดีกว่า นะคะ เขารู้สึกแบบนั้นเลย